สวัสดีค่ะ วันนี้พามาอัปเดตองุ่นเข่งนะคะ เป็นองุ่นที่เราปลูกไว้ในเข่งนะคะ สายพันธุ์ โดมินิกนะคะ ลงเข่งไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกเจ็ด นะคะ จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ เข้าเดือนที่หกนะคะ ตอนนี้ก็ เลื้อย เต็มค้างแล้วนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะกำลังติดลูกแล้วนะคะ ลูกก็จะประมาณนี้นะคะ ลูกกำลังเป็นช่อแบบนี้เลยนะคะ ติดลูกเป็นช่อ น่ารักน่ารักนะคะ นี่ค่ะ เป็นองุ่นเข่งแรกนะคะ ที่เราทดลองปลูกไว้ในเข่งนะคะ ว่าจะติดลูกไหมนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มติดแล้วนะคะ ติดลูกแล้วนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ องุ่นเข่งโดมินิกค่ะ